องค์คาพยพของราชการต้องมีลำดับชั้นในการบังคับบัญชา แต่ในการบังคับบัญชาทำไมสวัสดิการมันจะดีเท่ากันไม่ได้ครับ ทำไมนายทหารทานไวน์ได้ทำไมเราไม่ต้องทานแค่แสงโสม ทำไมครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนไว้ว่าเราต้องการพัฒนากองทัพให้มีสวัสดิการที่เท่าเทียมให้มีศักยภาพหมดสมัยแล้วครับกับการใช้กำลังรบพุ่งเข้าหากันด้วยกองทัพขนาดใหญ่ ยุทธศาสตร์ตอนนี้คืออะไรครับเล็กรวดเร็วเข้าแล้วออกเร็วใช้อาวุธที่ทันสมัย ไม่ใช่เหรอครับ แล้วเราจะต้องมีกำลังทหารเกณฑ์ไปอีกเป็นแสนๆคนเพื่ออะไร ทำไมเราไม่รับคนจำนวนจำกัดที่อยากเป็นทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนสมัครมาจากโรงเรียนนายสิบ สมัครมาจากเกณฑ์ทหารจนไต่เต้าขึ้นมาเพราะอะไรอ่ะเพราะอยากใส่เครื่องแบบอยากมาเป็นรั้วของชาติ อยากมาเป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศชาติและกองทัพไม่ใช่เหรอครับ ทุกวันนี้ทุกท่านได้ทำแล้วแต่คนที่เขาไม่ได้อยากทำล่ะ คนที่เขามีพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงคนที่เขามีงานมีการต้องทำเป็นทหารเพราะฉันอยากเป็นเจ้ากรมนายกไม่ใช่ทหารที่ทำงานมาทั้งชีวิตมีบ้านใหญ่โตมีเงินเป็นร้อยเป็นพันล้านเราได้เห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ไม่ว่าจะเป็นเสแดงตายไปมีเงินเป็นพันล้านทุกคนผมถามว่าทุกคนรับราชการหมดไหม เงินเดือนเท่าไหร่ เจ้ากรมเงินเดือนเท่าไหร่ผบ.ทบ. จนวันนี้30 ปีผ่านไปแล้วเราก็ยังอยู่บ้านแบบนั้น บางที่พัฒนาขึ้นมาหน่อยเป็นแฟลตเป็นคอนโด4 ชั้นเดินขึ้นเป็นที่แตก แล้วเราได้อะไร พี่ผมคนหนึ่งที่ผมสนิทเป็นนายทหารยศพันเอกพิเศษคุมงบ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมรู้จักเขาตั้งแต่วันที่เขาเริ่มคุมงบเขาอยู่แฟลตกบ วันนี้ภรรยาเขาขับรถเบนซ์ มีกระเป๋าแอร์เมสใบละ500,000เป็นสิบสิบใบ ตัวเองชื่ออยู่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ตัวแทบจะไม่เคยลงบัตร ผมสงสัยตลอดเวลาว่างบพวกนี้ ทำไมอ่ะ ทำไมทหารที่กินเงินเดือน 3-4 หมื่นทำไมถึงมีเงินซื้อรถเบนซ์ซื้อบีเอ็มซื้อแอร์เมส แล้วทหารที่ลงไปอยู่ภาคใต้ผมลงไปดูทหารจังหวัด3 จังหวัดชายแดนภาคใต้บ่อยครั้งมากเพราะผมเคยทำงานกับสบตตั้งแต่พลตำรวจเอกทวีสอดส่องยังเป็นผอ.สบตอยู่เงินเหล่านี้ ที่เราใช้จ่ายกันเป็นเงินของใครถ้าไม่ใช่เงินภาษีของประชาชน รายได้ที่ได้ ตกถึงแก่กำลังพลของกองทัพและกองพันไหมครับ ไม่ถึง มันจะอยู่ในมือใครล่ะครับ มันจะอยู่ในมือนายทหารไม่กี่คน ที่ถืออำนาจ ที่ถือคำสั่งในการใช้จ่ายงบประมาณพวกนี้ แล้วสิ่งที่เราได้ได้อะไรครับได้แต่ความว่างเปล่า ได้แต่ศักดิ์ศรีที่หายไปทุกวันจากการทุจริตคอร์รัปชันผมไม่ได้หมายความว่าทหารทุกคน ทหารทั้งสัญญาบัตรทั้งประทวนทั้งกำลังคนที่เป็นทหารเกณฑ์จะเป็นคนไม่ดีจะเป็นคนทุจริตแต่แน่นอนทุกองค์กรในประเทศนี้และในโลกนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดี เรายังอยากจะให้คนไม่ดีแบบนี้อยู่ในอำนาจเรายังอยากให้คนไม่ดีแบบนี้ตรวจสอบไม่ได้อย่างนั้นนะครับ
แล้วถ้าพรรคก้าวไกลเรามีอำนาจมากพอ เราเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ สิ่งที่เราจะทำทันที ซึ่งเราเคยทำมาแล้วคือการเสนอร่างยกเลิกเกณฑ์ทหารอีกครั้ง ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนมีลูกหลาน นะครับนับวันอัตราการเกิดก็น้อยลงเนาะ ปีที่แล้วอัตราการเกิดอยู่ที่ 550,000 คน น้อยลงเรื่อยๆแต่เราเกณฑ์ทหารแต่ละครั้งเนี่ยแสนกว่าคนคำถามก็คือเราจะเอาประชากรตรงไหนไปพัฒนาประเทศชาติ ก้าวไกลเราจึงมีความเห็นว่าเราต้องยุติ การบังคับ ยกการบังคับเกณฑ์ทหารได้แล้ว แล้วเปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจ เราเสนอเลยนะครับ ว่าผู้คนนะครับบุคคลที่อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน 40 ปี ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่ถล่มทลาย จับตาการเลือกตั้งแล้วเลือกตั้ง ด้วยการกาในเบอร์ที่ตัวเองชอบ อย่าให้ตัวเองเป็นเหยื่อ ของการพูดทำนองว่า ถ้าไม่เลือกเราเขามาแน่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ รักใครชอบใคร กาคนนั้นครับ ส่วนตัวผมเลือกเพชรกรุณพลทั้งหัวใจ แต่ปัญหาผมไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งสิ พี่น้องประชาชนครับ พรรคก้าวไกลเรา พร้อมที่จะพุ่งเข้าหาปัญหา เราได้พิสูจน์ในสภามาหลายครั้งแล้ว ว่าการทำหน้าที่ของเรา เป็นการทำหน้าที่ เพื่อทหารตำรวจและข้าราชการ